สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ฟอร์ดลพบุรีนะครับ ตอนนี้เขาว่ามีรถรุ่นใหม่ที่ออกมาเป็นกระบะ luxury นะครับ จะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลย ซึ่งเป็นกระแสในตอนนี้นะครับ ก็คือเจ้า Ranger Stormtrak นะครับ ตอนนี้รถคันนี้อยู่ที่ฟอร์ดลพบุรีนะครับ มาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรพิเศษบ้างแล้วว่าถึงเรียกว่ากระบะ luxury นะครับผม อันดับแรกเลยมากับขุมกำลังที่ 2 เครื่องยนต์ 2.0 นะครับ เทอร์โบคู่นะครับ 210 แรงม้า แรงบิดที่ 500 นิวตันนะครับ เรามาดูที่ตัวด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าเลย ลูกค้าจะได้อะไร ได้กระจังหน้าแบบใหม่นะครับดำเงา พร้อมตัว2คำว่า Ranger ด้วย ที่พิเศษสุดคืออะไร ตัวนี้จะมีไฟ AUX lamp มาให้ด้วยนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะติดพร้อมกับไฟสูงนะครับ เพื่อส่องสว่างให้เห็นชัดเจนมากขึ้นในเวลาฝนตก หรือว่าเราต้องการใช้ไฟที่สว่างขึ้นนะครับ มาส่วนต่อมาคือความ luxury อันต่อไปนะครับ ตัวนี้จะให้แม็กขนาดขอบ 20 นะครับ พิเศษยังไง ได้สีดำแบบนี้นะครับดำได้แบบนี้ มีดำด้านดำเงานะครับ two-tone พิเศษสุดคือคุณลูกค้าจะได้สีแดงแบบนี้เลยนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของคำว่า Stormtrak ที่มากับโทนสีแดงนะครับ แดงดำตัดหล่อมากและดูดุด้วยนะครับผม มาด้านข้างที่พิเศษคือตัวนี้ตัวนูนนะครับ จะมีคำว่า Stormtrak ดำตัดแดงนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์มีมาให้ด้วยนะครับสติกเกอร์ออกสีเทานะครับผม ตัวนี้ก็เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ได้ดิสหน้าดิสหลังมาให้แล้วนะครับ มาส่วนด้านท้ายนะครับผมตัวนี้ก็มากับ ตัวจับจุดบอดมีมาให้ด้วยนะครับ พร้อมไฟท้ายที่เป็น LED แบบนี้เลยนะครับผมทางด้านฝาท้ายนะครับ ก็จะมีคำว่า Stormtrak นะครับ เป็นตัวนูนออกมาเลยนะครับ แบบนี้เลยแดงดำแบบนี้นะครับ ฝาท้ายเราก็มาแบบผ่อนแรงด้วยนะนี่นะครับผม มาดูความ จุดเด่นอย่างนะครับผมได้นำเสนอนะครับผม เราหลังคาตรงนี้นะครับ สามารถปรับได้นะครับ ให้เป็นแบบนี้ก็คือสามารถปรับให้มีแนวขวางได้นะครับ ก็ปรับง่ายมากเลยนะครับ ผมก็แค่ เปิดนี้แล้วก็ปรับนี้เองทำเองได้เลยได้ง่ายนะครับสอนมาจุดต่อมาคือสามารถ ปรับได้อีกนี่นะครับแค่นี้เดียวปุ๊บ แล้วก็วางของได้นะครับ แต่ถ้าของชิ้นยาวทำไง ตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะครับ ผมนี่อย่างนี้ง่ายๆครับนี่เลื่อนมาแบบนี้นะครับ นี่แล้วเราต้องการจุดไหนของชิ้นยาวขนาดไหนเราสามารถเลือกปรับได้นะครับ นี่ วางแบบนี้เลยนะครับผมเห็นครับว่าง่ายมากเลยนะครับผมมาที่ภายในนะครับภายในก็คือเขาที่บอกว่า luxury ยังไงนะครับ เห็นไหมครับว่า ตัวตะเข็บเขาจะเดินตะเข็บได้เป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็มีคำว่า Stormtrak มาให้ด้วยนะครับครับตัวเบาะก็พิเศษคือเบาะก็จะเป็น ตัวของเขาเองเลยครับเขาปักคำว่า Stormtrak นะครับพร้อมกับดำตัดแดงที่ผมบอกแล้วนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ของ Stormtrak นะครับแล้วก็จะมีเป็นหนังกลับนะครับกับหนังเนาะเพิ่มความดูความหรูหราขึ้น อย่างที่พิเศษสุดเลยตัวนี้คือได้อะไรได้เกียร์ e-shifter นะครับใส่มาให้แล้วนะครับ 10 speed นะครับตัวนี้นะครับถ้ามีเกียร์ e-shifter นั่นหมายว่าลูกค้าก็ได้ระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ นี่คือความ luxury ของเจ้า Ranger Stormtrak ครับผม ความ luxury ของเจ้า Stormtrak นี้นะครับ ก็จะมีระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่มาครบครันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทดลองขับ หรืออยากสัมผัสตัวจริงนะครับ เชิญที่ฟอร์ดลพบุรีนะครับ แล้วก็ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมฟอร์ดลพบุรีมีโปรดีสำหรับทุกคนนะครับ แล้วเจอกันครับผม